วันนี้จะมาแนะนำแอร์ Mitsubishi Happy Inverter แอร์ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ระบบแรกก็คือระบบ Fast Cooling เพื่อปรับอุณหภูมิให้เย็นลงอย่างรวดเร็ว ระบบต่อไปคือ Nano Platinum Filter แผ่นกรองอากาศที่ผสมอนุภาคแพลตินัมที่มีขนาดเล็กระดับนาโน ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อราและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ต่อไปคือ Auto Restart ระบบปิดเครื่องอัตโนมัติ หลังเกิดกระแสไฟขัดข้อง เพราะฉะนั้นเวลาเกิดไฟขัดข้อง ระบบจะปิดเครื่องให้อัตโนมัติ โดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าแอร์จะเสียหรือพัง แล้วยังมีรับประกันคอมเพรสเซอร์ ห้า ปี แผงคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน สาม ปี อะไหล่ภายในเครื่อง หนึ่ง ปี สำหรับใครที่สนใจ สามารถติดต่อแอร์บ้านราคาโรงงานพร้อมติดตั้งได้เลยค่ะ